ก็กำลังกวาดถนนอยู่ มุมนี้นะครับ สดใสละ สดใส ดีกว่าเมื่อวาน เดี๋ยวสายๆกิน กาแฟเสร็จจะเอา มีดมาแต่ง ใบกล้วยที่เลื้อยพรุงพลังออกให้สวยงามครับ แล้วก็เหลือบไปเห็น เจ้าชูชิ เขากำลัง กิน ราก สมุนไพรของเขานะครับ หญ้าหนวดแมว ซึ่งเป็นยาสมุนไพรของเขา นะชูชิ กินอิ่มหรือยังลูก กินให้อิ่มกินให้อิ่มไป เดี๋ยวกินให้ดูใหม่เด้ กินให้ดูใหม่หน่อยกินให้ดู นี่หญ้าสมุนไพรกินให้ดูหน่อยเลย นี่นี่ดู นี่นี่อ่ะดูดูดู นี่นี่ นี่ ที่ถอนใหม่ๆ ถอนใหม่ๆแล้ว นี่ดูดูกินกินกินให้ดูหน่อย เร็วๆกินให้ดูหน่อย <laughs> นอน <laughs> นอนเองแมงกินให้ดูหน่อยแล้ว นี่หญ้าสมุนไพรเนี่ย ดูดู โอ้นอน นอนแองแมง จ้ะพักกวาด ลาน ถนนให้เสร็จก่อน ก็เจอกัน